EP นี้นะครับเราจะพามาดู รถ Shark200 ของเรานะครับ เตรียมส่งมอบนะครับ3จังหวัดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะมีจังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ตัวเทาเขียวนะครับ ส่งมอบจังหวัดลพบุรีนะครับผมบ้านอำเภอบ้านหมี่นะครับ1คันนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยสีเหลืองพร้อมชุดเทรลเลอร์นะครับ ขนาดเมตรคูณเมตรยี่นะครับ คันนี้ส่งมอบที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม แล้วก็จะมีอีกคันนึงนะครับ สีเทาเขียวเช่นกันนะครับ เราจะเตรียมส่งมอบ จังหวัดจันทบุรีนะครับผม นี่นะครับ ก็กำลังจะเตรียมรถนะครับผม ก็กราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆครับ ที่ไว้วางใจนะครับผมเลือกใช้บริการรถจากทางร้านนะครับผม ซื้อรถจากทางร้านนะผมรับประกันได้เลยนะครับผมมีบริการหลังการขายนะครับ ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ รับประกันเครื่องยนต์1ปี ระบบไฟ3เดือน ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับ เป็นห่วงเรื่องการซ่อมบำรุงหรือว่า service ต่างๆนะครับ ทางร้านก็มีบริการจัดส่งอะไหล่นะครับ อยู่ในประกันหรือไม่อยู่ในประกันนะครับ ก็ ส่ง ไปเปลี่ยนได้นะครับ ผมไม่ต้องห่วงนะครับ ก็พามาดูสั้นๆแล้วกันเนาะเดี๋ยว เราไปส่งกันดีกว่าครับ เพื่อไม่เสียเวลาครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีเรียบร้อยครับ ทำการลองเทสนะครับผม กำลังเหลือๆครับสบายๆ ว่าไงว่าไงว่าไงเด็กๆ โอเคครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้า นิ่มครับผมใช่ครับ นุ่นนะครับ คนสั่งเป็นคุณลุงนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ คุณลุงครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ โทรมาสั่งเองเลยครับ ดูในจากช่องทาง YouTube ของเรานะครับผมก็ EP นี้ก็สั้นๆเนาะขอบคุณคุณมากครับ สวัสดีครับ